สวัสดีครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็จะหันมาเรื่อง ทำเรื่อง นิทานกันนะครับ นิทานก็ อาจจะไปประกอบการเรียนการสอน นะครับประกอบการบรรยายหรือสร้างรายได้ นะครับ ดูตัวอย่างที่ทำไว้ก่อนนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่ทำง่ายๆจากการเรียนรู้ของครูสุภาพรนะครับ ต้องขอบคุณ
หมีน้อยนักออม
อาจารย์ด้วยนะครับ
นิทานสอนใจเรื่องการออม สำหรับเด็กวัย 2-3 ขวบ โดยครูวัยเก๋า น้องหมีน้อยใจดี มีกระปุกออมสิน ทุกวันหยอดเงิน เก็บไว้ใช้จ่ายทีหลัง วันหนึ่งอยากซื้อของ แต่เงินยังไม่พอ น้องหมีจึงรอเก็บต่อจนครบ ทุกวันช่วยคุณแม่ ทำงานแลกเงินเก็บ กวาดบ้านถูพื้น เพิ่มเติมในกระปุก ผ่านไปหลายสัปดาห์ เงินในกระปุกเต็มเปี่ยม น้องหมียิ้มเขินๆ ซื้อของเล่นที่ชอบ น้องหมีได้บทเรียน การออมนั้นมีค่า เก็บเงินไว้ใช้จ่าย สบายในวันหน้า
โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไล่เป็น step step นะครับ step ที่1 step ที่1เนี่ยเราเข้า Google นะต้องไปหา ตัวแชทบอทตัวไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมจะใช้ Claude AI ใครจะใช้ ChatGPT Gemini อะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมจะใช้ Claude AI ผมจะใช้อันเดิมนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะผมจะใช้อันเดิมเดี๋ยวลองดูใช้อันนี้หรือเปล่า ดำเนินการต่อนะครับ ลองดูนี้นะครับ ผมเข้ามานี้ปุ๊บผมให้เขาพิมพ์สวัสดีครับนะครับมีอะไรผมช่วยไหมให้ช่วยแต่งนิทาน นะคำกรด้วยภาษาง่ายๆเป็นคำคล้องจองสำหรับเด็กอายุ 2-3 ขวบเกี่ยวกับเรื่องการออมจำนวน 5 หน้าพร้อมบรรยายภาพประกอบให้ละเอียดบรรยายถึงฉากหลังด้วย พอเราพิมพ์อันนี้ตัวแชทบอทตัวนี้ของตัว Claude AI ก็จะบอกผมมาเลย จะแต่งนิทานหน้าที่ 1แม่แบ่งเป็นหน้าที่ 1 นะครับเราก็เอาเนี้ยไปใส่เสียงพูด เนาะแล้วภาพประกอบเราก็เอาพร้อมตัวเนี้ย ไปสร้างภาพเห็นไหมครับหน้าที่2อันนี้ก็เป็นคำบรรยายเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นพร้อมที่เราจะไปทำภาพ ก็จนครบทุกหน้า แล้วก็ให้ช่วยทำหน้าปกให้ด้วยนะครับ ชื่อเรื่อง เขาก็จะบอกเลยตั้งชื่อเรื่องให้เราเสร็จเนาะหมีน้อยรักออมอย่างเงี้ยนะครับก็จะขึ้นมา แล้วก็เอาตัวเนี้ยนะครับไป สร้างภาพ แล้วก็อันนี้ก็จะมีข้อความตรงนี้ที่หน้าปกของเรานะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือแชทบอทของตัว Claude นะจะใช้ ChatGPT อะไรก็ได้อันนี้เราสร้างเรื่องเนื้อเรื่องก่อนนะครับ พอเราสร้างเนื้อเรื่องเสร็จเดี๋ยวผมออกจากตัวนี้นะครับ ผมออกจาก Claude ก่อนนะครับผมออกจาก Claude ก่อน ล็อกเอาออกไปทั้ง Claude ทั้ง Google นะครับ ต่อไป เมื่อเราได้ทั้งหมดแล้วเราก็ copy ใส่Word ไว้เนาะ ใส่ Microsoft Word ไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมใส่ไว้ตรงไหน เฉลยนะครับปึ๊บ ผมก็เดี๋ยวดูที่ทำไว้เนี่ยแต่ง ผมก็ก๊อปมาวางไว้ นะเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ นะครับ โอเคพอเราได้เสร็จเรียบร้อยวางเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไป ขั้นตอนที่2เราก็ไปสร้างภาพก่อนก็ได้นะครับ ผมสร้างภาพใน Image Creator เนาะ Bing นะครับสร้างภาพใน Bing เข้าร่วมปึ๊บ ใช้ตัวนี้น่าจะใช้ตัวนี้นะครับ ดูผลงาน สร้างสรรค์ นี่นะครับ อันนี้รูปหน้าปกนะเราก็ก๊อปแต่ตรงนี้เราพยายามมีไว้ทุกหน้า เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าเราจะสร้างภาพใน 3D การ์ตูนไหม 3D Animation การ์ตูนไหมหรือจะเป็นอนิเมะหรือจะเป็นชิบิอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็อันเนี้ย เราจะ วางไว้ก่อนเลยแล้วเราเอาข้อความที่เราทำด้วยคอร์สสักครู่เนี้ยมาวาง นะดูอันอื่นก็ได้นะครับดูตัวนี้ เห็นไหมผมก็จะมีตัวเนี้ยอยู่ทุกหน้าเพื่อที่จะ เวลาภาพออกมาจะได้ไม่หนีกันมากนัก นะจะเหมือนกับจะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้อันนี้ ทำงานบ้าน <coughs> เห็นไหมผมก็จะมีตัวเนี้ยเป็นหลัก แล้วเราเอาข้อความจาก Claude เมื่อสักครู่นี้มาวางไว้เห็นไหมแล้วเราก็เลือกภาพ ที่ มันมีทั้งหมด4ภาพใช่ไหมเราก็เลือกว่าเราจะเอาภาพ นะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะอันนี้ก็คือตัว Bing นะครับตัว Bing นะ พอเรา Bing เสร็จผมออกจาก Bing พอเราได้รูปครบตามจำนวนแล้วนะครับ เราทำ5หน้าพร้อมปกก็รวมเป็น6รูปเนาะเราก็เอาไปคัดลอกเอาว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ พอเราได้เสร็จ ได้เนื้อเรื่อง ได้ภาพต่อไปเสียงใช่ไหมครับ เราก็ไปใช้ Botnoivoice นะครับ Botnoivoice ปึ๊บ เราก็เข้าไป ก็คลิกที่เข้าสู่ระบบหรือใช้งานฟรีก็ได้นะครับเข้าสู่ระบบ ด้วย Google เนาะ ด้วย Google เสร็จแล้วเราก็เข้าเลือก Gmail ของเรา คลิกถัดไป แล้วก็จะเข้ามาสู่อันนี้นี่ เราก็ก๊อปข้อความที่เราจำได้ไหมครับที่เราก๊อปข้อความไว้เนี่ยตัวนี้ นะครับที่เขาบอกอันนี้ก็คือ ที่เราจะมาพูดใช่ไหมครับเราก็ก๊อป เราก็ให้บอทน้อยทำเราไปเลือกเสียง เนาะแล้วเราพิมพ์เข้าไปก็ให้เว้นช่วง นะครับอันนี้ไปดูคลิป เฉพาะของบอทน้อยได้นะครับ ในช่องครูวัยเก๋านะครับ เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้เราทำให้ครบทุกอันเลยไหมครับ เราดาวน์โหลดเก็บไว้ เราก็จะได้แบบนี้อันนี้คือบอทน้อยของคนไทยเรานะครับ ก็สนับสนุนกัน เราก็ออกจาก บอทน้อยเราได้เสียงครบแล้วเนาะเราก็จะออกจากระบบ แล้วก็เป็น step สุดท้ายเมื่อเราได้ข้อเนื้อเรื่อง ได้ภาพได้เสียงต่อไปเราก็จะเอาไปตัดต่อนะครับเราก็จะเข้า Canva เนาะ ก็เข้าสู่ระบบของ Canva นะครับ เราใช้ตัวเดิมนี่แหละนะครับพอดีผมเข้าไว้แล้วโอเคใช้ สิวัตดำเนินการต่อ ดูตัวอย่างเราก็มาทำอันนี้เพราะว่ารูปที่เอามานั้น จะเป็นขนาด1:1เนาะ ก็1024 คูณ 1024เราก็อัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์มาวางไว้ นะครับ อัปโหลดไฟล์มาวางไว้คนครบทุกรูป นะเรียงตามนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากเสียงมาใส่ นะลากเสียงมาใส่ตรงนี้ ให้ครบนะครับแล้วเราก็ บันทึกเป็นวิดีโอเนาะเขาจะบันทึกไว้เป็นวิดีโอให้นะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเราต้องการให้ภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับถ้าเราต้องการภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวดูนะครับ ผมยังไม่ต้องออกจากนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการภาพเคลื่อนไหวนะครับเดี๋ยวเราก็ไปใช้หลายๆตัวเนาะ จะใช้ Luma ก็ได้จะใช้ Kling ก็ได้แต่ในที่นี้ผมจะใช้ Runway นะครับใช้ Runway ตัวนี้นะที่เป็นสัญลักษณ์ตัว R อยู่นี้ครับ Get Start แล้วเราก็ล็อกอินเข้าไป ถ้าเราอยากจะให้ภาพของเรานั้นมันมีชีวิตชีวาขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จเราก็ไปเลือกตรงนี้เนาะ Generative Video นะครับ แล้วเราก็ไป ลากรูปภาพมาเนาะไปลากรูปภาพมา เก็บไว้นั่นสมมติพอเอา นี้ก็แล้วกันนะครับ พอรูปมาเสร็จ <coughs> เนี่ยตรงนี้สำคัญ landscape ถ้าเราเลือกแบบเพราะปกติถ้าเราทำใน Bing รูปมันจะ1 ต่อ 1ใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะทำหนังสือ แบบแนวนอนเนาะเดี๋ยวตรงนี้ต้อง crop นะเนื่องจากตรงเนี้ย <coughs> มันปรับได้ นะครับ อันนี้จนเล็กสุดเนาะเสร็จแล้วเรา crop นะครับ พอ crop เสร็จปุ๊บ รอดูนะครับ พอ crop เสร็จเนี่ยเราก็มาใส่พร้อมตรงนี้จะให้เคลื่อนไหวอะไรกำลังทำความสะอาด นะ กำลังอะไร เดินกำลังยิ้มกำลังกินข้าวอะไรเงี้ยกำลังดื่มกาแฟความจริงนี่ นะเสร็จแล้วเราก็เก็บไปตัวนี้พอดีเมลนี้ผมเครดิตหมดเนาะนะครับก็ พอเราทำเสร็จเนี่ย ถ้าเราทำเป็น 16:9 แบบนี้แนวนอนแบบนี้นะเวลาเราไปใส่ในตัวนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนหน้าปกที่เป็นรูปอย่างเดียวเราไม่ได้ใช้ Runway เราก็ไปทำเป็นอะไรอ่ะ ทำเป็น ตัว expand ให้ขยายเต็มหน้าจอเนาะ Canva เขาทำได้เนี่ยตัวนี้นะครับขยายเต็มหน้าจอ ส่วนวิดีโอนั้นมันเป็น 16:9 นะเพราะว่าเราปรับจาก Bing พอมาใช้ Runway ปุ๊บเขาจะปรับเป็นแล้วให้เราเลือกเป็น 16:9 ได้ เราก็ง่ายเลยเราก็มาใส่ นะครับพร้อมกับเสียงพูด เห็นไหม แล้วเสร็จแล้วเราก็บันทึกเป็นวิดีโอดาวน์โหลดเนาะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น วิดีโอเสียแล้วก็ดาวน์โหลดก็เอาไปใช้งานได้ถ้าจะเอาเสียงเพลงก็ได้นะครับเสียงเพลง เนาะเสียงเพลงก็จะมีเนี่ยอันนี้เรา ก็จะมีทั้งรูปใช่ไหมครับมีทั้งวิดีโอ นะ แล้วก็มีทั้งเสียง เสียงพูดนะเราอัปโหลดเสียงพูดมาวางไว้ ใครจะเอาเสียงเพลง ก็เอามาใส่ตรงนี้ระมัดระวังเรื่องลิขสิทธิ์เท่านั้นแหละนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ